ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ภูทอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันค่ะจะต้องผ่านจุดคัดกรองก่อน ก็คือต้องเดินขึ้นด้านนี้ค่ะ แล้วก็เดินไปตามทางด้านถึงตรงนู้นเลยค่ะ ที่เห็นมีคนที่เดินตรงนั้นนะคะ ที่เราจะไปจุดคัดกรองเพื่อที่จะเดินขึ้นไปภูทอกค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดทางขึ้นภูเขานะคะ ชั้นที่ 5 และชั้นที่ 6 เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ ข้อปฏิบัติก่อนขึ้นเขานะคะ ก็คือแต่งกายให้สุภาพอะค่ะ นี่นะคะทางขึ้น วันนี้ ฝนตก ทางเดินก็จะลื่นนิดนึงอะค่ะ ก็เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ นี่ทางขึ้นภูทอกนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินบันไดต่อกัน ระวังนิดนึงนะคะ เพราะมันลื่น
เราเล่นมากแล้วมันนั่นแหละ
ด้านหน้านะคะ จะเป็นทางขึ้น2ทางค่ะ ก็คือ ทางขึ้นชั้นที่ 4 ด้านซ้ายมือ 220 เมตรค่ะ ถ้าด้านขวามือจะเป็น 200 เมตร ซึ่งตรงนี้ ทางขวามือจะชันมาก เราเลือกไปทางซ้ายไปกันเลย นี่นะคะ ด้านซ้ายมือจะ 220 เมตร แต่ทางก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเราเลือกไปขวามือ นู่นเลยนะคะ ทางมันจะชันมาก เหมือนเราจะไม่ไหว เพราะตอนนี้ แค่มองทางข้างหน้าแล้วก็หอบแล้วค่ะ
ไอ้ฝูงเนี้ยถ่ายไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
นี่นะคะ ทางจะชันมาก แล้วก็ลื่นมากค่ะวันนี้ ตามไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทางลงนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีทางลงค่ะ แต่เรายังไม่ลงนะ เพราะเรายังขึ้นไม่ถึง เราต้องขึ้นต่อไปนะคะ ทางชันมากเลยนะคะ แล้วก็ลื่นมากค่ะวันนี้
สั่นเลยล่ะค่ะสั่นจริงๆเลย ขึ้นไปถึงชั้นที่6แล้วเอาแค่ชั้นที่5พอ
<laughs>
คนถ่ายลงเฟซลง ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอไปด้วย พักแล้วลงไปเด้อ ไปลงไปเลย
ระยะทางยังอีกยาวไกลนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเหลืออีกนานนะคะกว่าจะถึง ก็มีจุดพักแล้วก็พักทุกจุดอะค่ะ เนี่ยค่ะ สูงมากค่ะ ชันมาก งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ ตรงนี้ค่อยเป็นลานโล่งนิดนึงนะคะ อากาศปลอดโปร่งขึ้นมาหน่อย ตอนนี้อยู่ชั้นที่5ค่ะ
เรือนมี7ชั้น
5
ตามนี่ชั้นที่7เป็นป่า
แล้วเดี๋ยวเราไปชั้น6กันต่อนะคะ นี่นะคะ ทางเดินขึ้นไปชั้น6อะค่ะ ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ จะมีนักท่องเที่ยวบางคนที่ไม่ขึ้นคือไม่ไหวแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันชันมาก แต่เรายังจะเดินไปอีกชั้นหนึ่งไปกันต่อค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นชั้น6ค่ะไปถ้ำพญานาคนะคะ ดูจากจุด เดี๋ยวเราจะถอยให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ สูงชันอย่างเงี้ยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู เดี๋ยวจะถ่ายชั้น6มาให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินรอบชั้น6ก่อนนะคะ มีจุดชมทิวทัศน์ตรงนี้เลย
ไหวไหม
เนี่ยค่ะ ก็คือเราจะมาประมาณชั้น6นะคะ เพราะว่าชั้น7เขาบอกว่าเป็นป่าก็คือขึ้นไปสำหรับหาหน่อไม้มากินได้เลยค่ะ หาหน่อไม้หาเห็ดมาได้เลย ช่วงนี้ฝนกำลังตกเห็ดกำลังจะออก เนี่ยค่ะ ไปเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวหลายคนบอกจะไปหาหน่อไม้มากินแล้วค่ะ
เดินรอบอีกก็ได้มั้งชั้น7
เนี่ยค่ะชั้น7สูงมากค่ะ แล้วก็เป็นป่าอยู่ข้างบนก็ ไปหาหน่อไม้กันนะได้
แม่มีแต่ปลา
งั้นเดี๋ยวเราเดินชมทิวทัศน์รอบชั้น6ดีกว่านะคะ เพราะว่าชั้น7มีแต่ป่า ก็ถ้ายังไงเดินระวังลื่นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรากไม้
เตี้ยไถหันละเตี้ย
อ๋อเราก็มาแต่ทั้งพุ่นเนาะเอากับสวนไปทั้งที่ มันวนวนอ้อมนี้เสือ
วนอ้อมไม่เฉยเลยเนี่ย
เออ
นี่ค่ะ แล้วก็ต่อกองหินขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาขอให้หาย ขอให้ทิ้งไว้ที่นี่ให้หมดค่ะ ขอให้จีจะสิ่งดีๆ ไปงั้นเราไปต่อค่ะ ไปต่อกัน
ทำบุญ ใช่ใช่ทำบุญจะทำบุญ
ทำบุญ ไปบาปมันเป็นก็เด้อ หาเงินเป็น แม่เอาบ้างเนี่ยแบ่ง20เต็มด้วยเนี่ย มากเลย
มั่ง นี่นะคะ เดี๋ยวก็ทำบุญกันค่ะ เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่เราขึ้นมากันแบบชันสุดๆแล้ว ตอนลงก็
เจอกันข้างล่างนะ
นี่นะคะทุกคน
เจอกันข้างล่างนะ
ชันสุดๆเหมือนกัน
ร่มสิ
ลง
เดี๋ยวทำใจแป๊บนึงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ชันมากค่ะ
ได้
ค่ะ เดี๋ยวให้ คุณแม่ลงก่อนเลยค่ะ คือคุณแม่เป็นผู้นำค่ะทุกคน
ลงไปแม่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่อายุ60กว่าแล้วค่ะ เดินนำเลย แต่ลูกๆอายุ30-40ไม่มีใครกล้าเลย
เอา
อ่ะค่ะ
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
ตามลงไปค่ะ ค่อยๆไปนะคะ เจอกันข้างล่างค่ะ
ชอบทางขึ้นมากกว่าทางลง พ่ออุ้มแม่ลงหน่อยได้ไหม
เหลืออีกหนึ่งขยัก ตอนนี้ลงมาจากชั้น6แล้วนะคะ ก็คือจะหาทางลงค่ะ แต่ก็ยังหาทางลงกันไม่เจอ เดี๋ยวเดินวนไปก่อนไม่รู้ว่าจะวนไปที่เดิมอีกรอบนึงหรือเปล่านะคะ
วิวนะจ้า
ตรงธาตุตรงนั้นนะคะ ที่เราเดินมาครั้งแรก ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น5โอ้ ระยะเวลาอีกยาวนานมากกว่าจะเดินลงไปถึง งั้นเดี๋ยวเราเดินกันต่อดีกว่าค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะค่ำ
จะไล่ลง
ตอนนี้เราลงจากชั้น5นะคะ ทางลงก็ชันนิดนึงค่ะ แต่อันนี้คือชันน้อยที่สุดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเริ่ม เฮ้ยหอบเลยนะวะได้ ไม่เห็นหอบเลย ใช่ล่ะ
<laughs>
ไม่หอบเหรอ ไม่หอบหรอก เนี่ยลงไปวะ เฮ้ย ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ โอ้ยขาอ่อนปวกเปียกเลยค่ะ ตอนนี้ขาไม่มีแรงแล้ว